พักอยู่แถวแถว เขาเรียกว่าอะไรสมุทรปราการ เพราะว่าพรุ่งนี้มีบรรยายธรรมที่สมุทรปราการพอดีวันนี้ บรรยายที่กำแพง มอเกษตรกำแพงแสน บรรยายเสร็จปุ๊บก็ไปที่ร้านกล้วยไม้แอร์ออคิด หลังจากนั้นก็เดินทางมาที่สมุทรปราการเพิ่งถึงเมื่อกี้เนี้ย มาพักโรงแรมเพราะพรุ่งนี้ต้องไปบรรยายที่ฟาร์มอะไรสักอย่างจำไม่ได้ที่สมุทรปราการ ก็เลยนอนที่นี่เพราะบรรยายเช้าเก้าโมงเดินทางมาจากบ้านในวันนี้ออกมาแล้วก็เลยมานอนพักที่นี่มันใกล้กว่า แล้วพรุ่งนี้ก็มีบรรยายธรรมที่ เอ่อ ฟาร์มตอนเช้าแล้วก็ตีรถกลับกรุงเทพตอนบ่ายเพื่อที่จะไปบรรยายทำงานศพ ของพี่เขยแอดมินหมี ก็จะ บรรยายธรรมเวลาบ่ายสอง เวลาบ่ายสองโมงใครว่างก็ไปเจอกันได้ที่ วัดไผ่ตันสะพานควายศาลาหก พรุ่งนี้ใครว่างนะไปฟังบรรยายทำงานศพกัน อาจจะมีการเปิดศพออกมาแล้วก็แสดงธรรมด้วย อาจจะนะขอดูสัปเหร่ออีกทีหนึ่งว่าเขาว่ามันมีกลิ่นหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนแล้วเขาแช่เย็นไว้ แช่เย็นไว้แล้วตอนเช้าเนี่ยเขาต้อง เอาออกจากตู้เย็นเพื่อที่จะเผาตอนเย็น ก็ต้องดูว่ามันจะมีกลิ่นไหม ถ้ามีกลิ่นก็คงอาจจะไม่ได้เอาออกมาแต่ถ้าไม่ได้มากมายก็จะเอาออกมาเพื่อพิจารณาศพ พรุ่งนี้วัดไผ่ตันสะพานควายบ่ายสอง งานศพแอดมินหมี <laughs> ไม่ใช่งานศพแอดมินหมีงานศพพี่เขย แอดมินหมี <laughs> งานศพแอดมินหมี ตายแบบไม่รู้ตัว วัดไผ่ตันนะพรุ่งนี้เจอกันบ่ายสองวัดไผ่ตันบ่ายสอง ทีนี้